มาครับคนดูทางบ้านส่งเข้าประกวดสำหรับแพ็ควันสงกรานต์แพ็คเล็กนะครับเป็นการลุ้น ห้าถึงแปด การเอ็มไปก่อน เลขหนึ่งหม้อหายเปิดล่อเปิดล่อ เปิดล่อเรียบร้อยเลขหนึ่งหม้อหาย โอ้ยโมดิตเหรอ บวกแปดนะ บวกแปด บวกแปดตัวเท่าไหร่วะนะไม่ไม่ ห้า เอ็ม เลยเหรอวะโมดิต ห้า เอ็ม เลยคนดู หก เอ็ม ด้วยจบกันอันนี้คนดูส่งมาเปิดแพ็คล็อกบวกแปดนี่ โคตรดวงดีเลยเขาสุ่มทีเดียวเราได้เลยผมมาโคตรอยากได้ใบนี้เลยนะเพราะว่ามันดูลุ้นได้เยอะดีหลากหลายดีดูดิคำว่าอเนี่ยคนดูมันคืออแห่งความมั่งคั่งแล้วผมขอเลขหนึ่งแล้วหายเมื่อกี้กดสูตรไปแล้วขอกดสดบ้างดีกว่าอันนี้ยังไงก็พูไฟอยู่แล้วไม่ไม่พูไฟคือไม่ใช่นะอันนี้ยังไงก็พูไฟ โอ้ยโอ้โห เปิดเกาหลีมาให้กูลุ้นอะไรวะ ยาอ่อนที่เวนคือถ้าได้ เอ็ม ดี แอล นี่คือเราถอดใจรอได้เลยเหรอวะคุณดูมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะที่แบบว่าเปิดได้ เอ็ม ดี แอล แล้วกูจะมีแววได้โดอ้วนอะไรเงี้ยไม่เคยมีอยู่ในความคิดเลยนะแม่งเกาหลีออกมาแสกหน้ากูตลอดเลยอย่างน้อยเกาหลีทั้งทีกูขอเป็นปาร์คชูยองได้ไหมวะนะขอเป็นปาร์คชูยองให้กูได้ขายอะตอนนี้ตัวเท่าไหร่แล้ววะปาร์คชูยองตอนนี้ปาร์คชูยองตัว สอง เอ็ม มาคนดูก็ยังดีนะแต่แม่งไม่ให้มันให้ใครกูมาเนี่ยชื่ออะไรวะ บวกเก้าไปดีตัวที่ได้มาบวกเก้าเลยเหรอ ไม่มีปัญหาบวกเก้าติดก็มีราคาฟูลเกาหลีเขาเล่นกันให้ควักโอ้ได้บูทด้วยเหรอ เอ็ม ดี แอล ใช้อะไรที่มีเลยเนาะได้ซื้อเพิ่มแค่นิดเดียว เข้าปุ๊บกดปั๊บติดร้อย ติดร้อย หมับเข้าให้ กับแพ็คส่งการเอาไปก่อนแปดแสนห้าสูตรโยกอันนี้เขาเรียกว่าสูตรโยกโยกก่อนสองใบ ออกแต่ล่างๆรอบนี้เอาจูดไปอีกสักตัวหนึ่ง เอาให้คนดู แม็กมานามานเหรอเอ้ยไม่ใช่อะไรลิมเนนเหรอ โอ้โหบวกเจ็ดอีก โอ้โหพันหนึ่งให้กูลุ้นเลยกูซื้อกันแตกมั้งกูจะบ้าโอ้โหบวกแปดแม่งตัวแปดแสนยังไม่ให้ขี้งกจัดแห่งนี้หนูเปิดได้โง่ทุกคนโอ้ยคุณพูดแรงเกิน ดูนี่ก่อน คุณดูใบนี้เลยดี คุณจะมาหมิ่นผมอย่างนี้ไม่ได้ เอาเลขหนึ่งเมาส์หายตรงคำว่าสระอี กอดอกรอเลยใบนี้ทีวายบวกแปดครับ ยู ที ก็ยังดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอส ที แอล บี ใครวะ ทำไมไม่เป็นโรนัลโด ไอ้เหี้ยโปรตุเกสทั้งที คนดูส่งเข้าประกวดสำหรับแพ็คสงกรานต์เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ แล้วกูมับเขาให้ กองเขียวส่วนใหญ่ได้ราวกี่ M มีอยู่สองอย่าง คือถ้าพุก็อยู่ประมาณไม่เกินห้า ถ้าไม่พุก็คือไม่พุตอนนี้ยังไม่เห็น rate เกินนี้นะ แต่มันก็คุ้มอยู่นะ ได้โค้ด ได้คูปอง ได้กันแตกกับ M แต่การแม่งลุ้นเยอะไปจริงๆเป็น เจ็ดถึงแปด ก็ได้มั้งผมว่า เอ็กซ์ สอง หมดวันไหน หมดวันนี้แหละครับ วันที่สิบเจ็ดวันสุดท้ายแล้ว จริงๆ ถ้าเป็น ห้าถึงแปด เขาน่าจะให้สักสองใบอะไรอย่างเงี้ย เปิดค้นหน่อยนะ ปึ๊บ โอ้เสียดาย ถ้าเป็น first touch กระทิงแทรกซึมนี่ผมว่าเฟี้ยวจัดเลยนะ มาคุณบอกกดผมกดแค่นั้นแหละ เดี๋ยวจิ้มเลขหนึ่งเมาส์หายรอ คุณพิมพ์กดผมกดรวยมาเดี๋ยวเขาพิมพ์มาแล้ว อุ้ยทีวายจริง พิมพ์ปองหมวกแปด อ่า เกือบลั่นเกือบลั่นแล้วกูอีกแค่เปาะเดียวนะบวกแปดฟิล์มปงแต่ฟิล์มปงคนลงขายเยอะแต่มันเก็บไว้ขายได้ในอนาคตไงของดีที่หายกักทำมะเขือพวงไงไม่รู้จริงอีกนิดเดียวเกือบแล้วอีกนิดเดียวจริงแล้วขายไม่ได้ด้วยคงต้องเก็บไว้เล่นอ่ะบวกแปดไม่ยังไม่ออกเลยมั้งเนี่ยฟิล์มปงไม่สุดไม่สุดจริงบวกแปดยังลงขายอยู่เลยคนดูเว้ยแต่ราคามันร่วงเยอะนะราคานี้แม่งคุ้มนะเว้ยฟิล์มปงน่าหาซื้อไปทำเลเวอร์คูเซ่นเหมือนกันนะคนดูอุ้ยเซลติกก็ได้ฮอลแลนด์ก็เฟี้ยวพลังมันเวอร์จัดดูดิมัน boost ขึ้นร้อยห้าสิบแล้วอ่ะเนี่ยเวอร์รอย้ายทีมย้ายแน่นอนซัมเมอร์นั้นเก็บไว้เก็บไว้เล่นพลังมันเยอะมากแค่ลง full team มาก็พลังร้อยสามสี่แล้วเนี่ยเสียดายไม่บวกแปดตัว แปด เอ็ม ระบบยังไม่ให้ ในที่สุดก็มีคนดูส่งมาเปิดสำหรับแพ็ค สามพัน ไม่ต้องห่วงคุณคือคนแรกคุณจะคุ้มคนแรก นะก่อนหน้านี้จัดไปให้แล้วฟิล์มปงบวกเจ็ด แต่อันนี้เป็นการบวกแปด ยังไงก็ ที วาย บวกแปดแล้วว่าคุณดู หมับเขาให้ การ์ดใบนี้ล่าสุดที่เปิดไปมันเป็นดับสามร้อยไพ่ได้เปเล่ สิบห้า เอ็ม ป่าวะถ้าจำไม่ผิดรอบนี้เอาไปสักสามสิบนะล็อกบวกแปดดับห้าร้อยไพ่แต่มันดับเยอะกว่าเดิมนะคนดูผมอะอยากได้ ที วาย บวกแปดสักตัวให้คนดูไงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเคยออกบัตโทนี่ไปแล้วรอบนี้เอาเด็ดกว่านั้นนะเอาเคียซ่าเลยมีป่าวะเคียซ่ายี่สิบห้า ที วาย เฮ้ยเคียซ่ายี่สิบห้า ที วาย ไม่มีว่ะมีแต่ยี่สิบสี่ ที วาย เขาจะทำทีมอะไรก่อนเขาจะทำแมนยูหรือเปล่า อ๋อจะทำน่าจะทำมิลานนะอย่างนี้ก็บูริสิตไหมเอาบูริสิตยี่สิบห้า ที วาย ให้เขาไปน่าจะได้ที่อยู่เคล็ดลับความร่ำรวยห้ามเปิดการ์ด M ก่อนนะครับเชฟ ยู ที พอเชฟก็ได้เล่นเชฟนี่ก็เกือบยี่สิบ golden spin ร้อยบาทหมุนได้กี่ครั้งสี่น่าจะสี่ครั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดเลขหนึ่งเมาส์หาย ลั่นลั่นยี่สิบห้า ที วาย ก่อนอันดับแรก อ้าว ที วาย จริงเฮ้ยคาโนกูลปะคาโนกูล ได้มิลานได้มิลานอินเตอร์ สี่สิบเก้าล้านล้านกูจะบ้า เกินไปก็รู้เลทรู้มือกันอยู่ ทำไมของผมไม่เปิดแบบนี้บ้างของคุณมันห้าถึงแปดผมขอโทษด้วยไอ้เค้นสุดๆละร่ำรวยตัวเดียวร่ำรวยแพงกว่าผมครึ่งครึ่งทีมนะตัวหนึ่งได้ทีมผมครึ่งทีมอ่ะ อ่าเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดคาโนบุนบวกแปด แพ็คสี่พันอ่ะโอ้ยแพ็คสี่พันไว้ก่อนแพ็คสี่พันไม่นับคนละใบโคตรเดือดโคตรดุคาโนกูลเก็บไว้เล่นได้แล้วไปขายก็ได้ครับมันขายได้มันมีคนซื้ออยู่แล้วพลังตั้งร้อยสามสิบคนดูโคตรเยอะได้มิลานเลเวอร์คูเซ่นอินเตอร์ตุรกีเอาอีกทีมนึงเผื่อใครอยากแหวก อย่างเวอร์อย่างเวอร์เปิดวีนี้ ซี ดี เอ็ม ให้ผมเฉยนะเอากองเต้ไปเล่นก่อนไม่ใช่ ที วาย ด้วยนะกองเต้ ยู ที ด้วยจะรั่วเลย หลังจากเมื่อกี้ที่ลั่นๆไปคนดูส่งมาใส่แพ็ค สาม เค กูมับเขาให้ เขาทำทีมอะไร ทำเป็นแมนยู มันมีตัวอะไรบ้างวะยี่สิบห้า ที วาย แมนยูโอ้โหเอาโดไปเลยละกัน ดีมาเรียไหมเอาเอาโดเอาโดให้เขาเอาโดให้เขาบูโน่ก็ยังดีอะ ไม่โดบูโน่ก็สักตัวหนึ่งนะครับเอาให้เขาลั่น มาเหมือนเดิมไม่เปิดการ์ดเอ็มนะให้เขาเปิดเองใส่ใบเด็ดอะลั่นเหมือนเดิมเลขหนึ่งเมาหาย คมคมเข้มเข้มทีวายหลักออกเลยรอบนี้นะยังงำต่ำก็ร้อยล้านล้านมีให้เห็น นะครับ มา อุ้ยซีซีว่ะ อุ้ยเฮียฮาจี้ไอ้สามล้านได้ไหมเนี่ย สี่ล้านก็ได้อะ เอ้ยสี่ล้านห้าอยู่เชื่อใบก่อนหน้ามันสี่สิบห้าล้านอะแม่งหายไปหลักนึงอะคนดู โอ้อย่างน้อยเป็นโดซีซีก็ยังดีออกฮาจี้กูรั่วเลยเฮ้ยแต่มันให้ขั้นต่ำอยู่ที่ห้าแสน เอ็ม นี่หว่าเพิ่งเห็นขั้นต่ำมันน้อยจัดเหมือนกันนี่หว่าถือว่าได้เรื่องอยู่นะเข้าเนื้อไม่เข้าเนื้อสามพันได้สามล้านกับเงินรวมเบ็ดเสร็จเจ็ดล้านดูแพ็คโค้ดกระทิงเฟิร์สทัชแซกซึม ได้ใช้ นะพัฒนาการยิง first touch แล้วก็กระทิงผมโดน สาม เค โอ้โหก็คุ้มนะคนดูส่งมาเปิดดามร้อยห้าสิบไพ่กับลุ้น เอช ดับเบิลยู แปดแล้วยิงใบนี้ก็โซโบ เอช ดับเบิลยู แล้วนะ ใบนี้ไล่เลทไปแล้วคนดูนี่แหละทีเด็ด ผมได้กลิ่นฝรั่งเศสผมเห็นเงาไกลๆเหมือนจะเป็นสุดยอดกองหน้าบราซิลไม่ใช่โดอ้วนแต่เป็นวินิซิอุสอย่างต่ำก็ห้าล้านล้านมีให้เห็นจากกลิ่นจะเป็นกองหน้า ทีวายหลักลั่นๆไว้อยู่แล้วเอนดิกไม่มีผมขอเลขหนึ่งมาหายดีกว่าสูตรนี้คมมาทุกไอดีแล้วและไอดีนี้จะเป็นทีวายหลักอย่างไม่ได้ก็ไม่ได้เลยเอ้ยต้องได้ ทีวายหลักกูไม่กล้าปล่อยมือ เพราะว่าใบนี้จะเป็นจูดไง จะเป็นจูดจะเป็นวินนี้ไงคุณดู กูปล่อยละ โอ้ ดี ซี ตัวอะไรอ่ะ อุ้ย ผมขอโทษนะ ผมขอโทษนะ <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย ใบขั้นต่ำห้าแสนได้ห้าสิบล้านใบใบขั้นต่ำห้าล้านกูได้ห้าล้านห้าโอ้โห นี่แสดงว่าที่ได้คาโนกูนี่คือกูดวงดีมากเลยสินะเย็ดเคไม่ตอนแรกออกดีซีอย่างน้อยก็เบนเซม่าก็โอเค
You should've kept up on your end. Should've been.